อัปเดตข่าวบอลตลอดเวลาสถิติมากมายรวบรวมไว้ในที่เดียว พร้อมเกมจัดทีมแฟนตาซีชิงเงินแสนบาททุกสัปดาห์ที่แอปขอบสนาม GG โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android หรือบน PC วันนี้คุณเองสามารถเป็นเจ้าของเงินแสนได้แล้วเจอกันนะครับ ความพ่ายแพ้คาบ้านต่อเชลซีไป0-1เหมือนเป็นการตอกย้ำให้เห็นภาพที่ชัดเจนว่าลิเวอร์พูลกำลังเป็นแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มีผลงานย่ำแย่สุดๆในซีซั่นถัดมา ต่อให้ทำอย่างไรก็ยังกู่ไม่กลับจากเคยไม่แพ้ใครที่แอนฟิลด์ยาวนานเป็นสถิติสโมสร 68 นัดแต่มาวันนี้พวกเขาพ่ายแพ้คาบ้านมาแล้ว 5 เกมรวด ซึ่งมันก็นับเป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกของสโมสรเช่นเดียวกัน ตอนนี้คงไม่มานั่งพูดแล้วแหละครับว่าอะไรเป็นสาเหตุทำให้หงแดงสารวันเตี้ยลงในขนาดนี้ แต่จะขอไปพูดถึงจุดเปลี่ยนกันแล้วครับว่า พวกเขามีหนทางอย่างไรบ้างที่จะกลับมาสยายปีกรุ่งโรจน์บนเส้นทางลูกหนังกันอีกครั้ง เริ่มจากเรื่องแรกรอฟานไดค์กลับมาการเปลี่ยนแปลงนะครับบางครั้งมันก็ไม่ใช่ปรับปรับแล้วจะรับโชค เพราะอาจจะต้องรอคอยใครสักคนเข้ามาเติมเต็มในส่วนที่สึกหรอ ซึ่งคนที่สาวกเดอะคอปคิดถึงจับใจตอนนี้คงหนีไม่พ้นเฟอร์จิลฟานไดค์เซนเตอร์แบ็กตัวเก่งที่หงแดงรอคอยให้กลับมายืนเป็นภูผาน้ำแข็งอีกครั้งหลังจากบาดเจ็บเอ็นไขว้หัวเข่าตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าลิเวอร์พูลเปลี่ยนคู่เซนเตอร์แบ็กซีซั่นนี้ไปทั้งหมด 20 คู่ ซึ่งมาแสดงให้เห็นว่าความเปราะบางในแนวรับมันเกิดขึ้นมากเพียงใดไม่ว่าจะเป็นอาการบาดเจ็บและฟอร์มการเล่นที่เจอเกนคล็อปยังไม่ไว้ใจพวกบรรดาดาวรุ่งในทีม ซึ่งการไม่มีอยู่ของฟานไดนะครับทำให้หลังบ้านของลิเวอร์พูลรั่วเหมือนเป็นประตูน้ำตอนนี้แม่งโดนไปแล้ว 35 ประตูมากที่สุดในบรรดาทีมท็อป ซึ่งถ้าหากนับจากตอนช่วงที่ไร้ฟานไดนะครับโดนยิงไปแล้วทั้งหมด 22 ประตู จากผลงานอันย่ำแย่ทำให้สาวกเดอะคอปคิดถึงฟานไดจับใจ เพราะตอนนี้ไม่มีพี่ใหญ่มาคอยคุมหลังบ้าน ไม่มีตัววางบอลยาวจากแดนหลัง ไม่มีตัวขึ้นไปลุ้นทำประตูจากลูกตั้งเตะหรือไม่อาจจะขู่กองหน้าคู่แข่งได้ ซึ่งตอนนี้นะครับพี่เบิ้มกลับมาเรียกความฟิตฟื้นฟูสภาพร่างกายกันอีกครั้ง ว่ากันว่ามีสิทธิ์ทันลงสนามในช่วงปลายซีซั่นนี้แน่นอน ซึ่งถึงตอนนั้นแหละครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลิเวอร์พูลจะมีฟอร์มการเล่นเป็นแบบไหนกันแน่ แต่ถ้าได้ฟานไดกลับมาแล้วก็มันจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้พวกเขากลับมาแข็งแกร่งกันอีกครั้งอย่างแน่นอนครับ เรื่องต่อมาต้องกล้า drop ซุปเปอร์สตาร์หากเทียบผลงานนักเตะหงแดงซีซั่นนี้กับซีซั่นก่อนนะครับมาเรียกได้ว่าต่างกันแบบหนังคนละม้วน หลายๆ คนพุ่งเป้ามาหาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์โรเบโตฟาร์มิโนหรือแม้กระทั่งโมฮัมเหม็ดซาลาห์ว่าฟอร์มตกลงไปอย่างชัดเจน ซึ่งเรื่องนี้ถูกต้องเลยครับไม่เถียงเพราะมันเป็นแบบนั้นจริงๆ บางก็ว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลถูกจับทางได้แล้ว บางก็ว่าเรื่องของการหมด passion แต่กระนั้นคนที่ขอบสนามมองว่าฟอร์มตกไปมากที่สุดและมีส่วนร่วมกับทีมน้อยมาก แถมยังมีอาจสร้างพิษสงใดๆในช่วงเวลานี้นั่นคือซาดิโอมาเน่ซึ่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นนี้นะครับผมเขายิงไปเพียงแค่ 7 ประตูเท่านั้น ต่างกับซีซั่นที่แล้วแบบครึ่งต่อครึ่งในห้วงเวลาเดียวกัน ซึ่ง 10 นัดหลังสุดนะครับเขายิงไปเพียงแค่ประตูเดียว ซึ่งใครจะไปเชื่อนะครับในเกมที่แพ้เชลซีมา0-1ใครจะไปเชื่อว่ามาเน่มิอาจจะยิงให้ตรงกรอบหรือแอสซิสต์สร้างโอกาสให้เพื่อนได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว ถึงขั้นที่แฟนบอลนะครับตั้งคำถามว่าคล็อปทำไมถึงเปลี่ยนซาร่าออกจากสนาม เพราะดูแล้วมาเน่ไม่ได้อยู่ในครบ 90 นาทีเลยแท้ๆกับแมตช์ที่ผ่านมา ดังนั้นนะครับเมื่อฟอร์มมาเน่ตกในขนาดนี้คล็อปควรจะต้องกล้า drop เพื่อให้เขาไปนั่งสำรองดูบ้างยิ่งตอนนี้มีเดียโก้โชต้ากลับมาแล้วเชอร์ดานชากิรีดีวอกโอริกี้หรือแม้กระทั่งเชมเบอร์เลนต่างพร้อมเป็น option แนวรุกก็ควรใช้โอกาสลงสนามบ้างซึ่งไอ้บางทีนะครับการได้นั่งข้างสนามอาจทำให้มาเน่หรือนักเตะพวกฟอร์มฝืดๆนะครับได้มาทบทวนตัวเองได้มีแรงกระตุ้นและได้เห็นมุมมองใหม่ๆระหว่างเกมเพื่อเป็นการกระตุ้นตัวเองขึ้นมาอีกครั้งและคล็อปควรจะต้องทำแบบนั้นให้ได้เพราะมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนกลับสู่เส้นทางที่ดีอีกครั้งประเด็นต่อมา3ประสานเกมรุกคืนฟอร์มบางทีนะครับหากวิเคราะห์กันดีๆปัญหาของลิเวอร์พูลอาจจะไม่ใช่แนวรับก็ได้จริงอยู่ว่าการขาดฟานไดโจเอลมาติปหรือโจโกเมสในเวลาที่ไม่ห่างกันมากมันอาจจะสร้างแผลกว้างลึกให้กับหงแดงแต่มองจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นกองหน้าและแนวรุกต่างหากนะครับที่มีอาจรังสรรค์ประตูได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนซีซั่นที่แล้วจริงๆดูจากสถิติของพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นนี้ก็ไม่ได้เลวร้ายมากโมฮัมเหม็ดซาลาห์17 ประตูโรเบโต ฟิร์มิโน6 ประตูและซาดิโอมาเน่7 ประตูแต่หากเจาะลึกลงไป3ประสานหงแดงไม่ได้สร้างความอันตรายเหมือนเมื่อก่อนหลายๆนัดนะครับซาลาห์โดนตามประกบเป็นเงาจนสลัดไม่ออกมาเน่จังหวะลากเองซัดเองก็ไม่มีให้เห็นอีกต่อไปแล้วฟิมิโนยิ่งถอยมาต่ำยิ่งหายไปจากเกมประหนึ่งว่าตอนนี้คู่แข่งรู้ไส้รู้พุงหมดทุกอย่างว่าพวกเขาจะทำอะไรอย่างไรที่ไหนตอนนี้บางนัดการยิงตรงกรอบแค่ครั้งสองครั้งกลายเป็นของทำยากที่ลิเวอร์พูลไม่อาจจะเจาะแนวรับคู่แข่งไปทำได้แล้วดังนั้นถ้าแฟนบอลลิเวอร์พูลอยากให้ทีมรักกลับเข้าสู่เส้นทางที่ถูกต้องอีกครั้งนะครับสามประสานแนวรุกซาร่าเฟมิโนมาเน่จะต้องคืนฟอร์มกลับมาเก่งให้ได้จริงๆไม่ต้องกลับมาเก่งทั้งหมดแหละครับขอแค่ใครสักคนกลับมาเก่งมิเช่นนั้นอาจต้องหลุดไปนั่งสำรองกันหมดนะเนี่ยสิ่งสุดท้ายผลงานยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในเมื่อผลงานพรีเมียร์ลีกอังกฤษมันแย่เม็ดมากเพิ่งสร้างประวัติศาสตร์แพ้คาบ้าน 5 นัดซ้อนเป็นครั้งแรกแถมยังมีโอกาสหลุด top four อย่างมากในซีซั่นนี้มองไปทางไหนก็มีแต่เห็นความหดหู่ซึ่งสิ่งหนึ่งที่พอจะเรียกขวัญกำลังใจให้ลิเวอร์พูลกลับมาสู่ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งคงไปต้องพึ่งผลงานยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและแหละครับตามหลักทฤษฎีนะครับเป็นไปได้ยากเหลือเกินที่ลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่ 7 ได้หากเทียบกับฟอร์มแบบง่ายๆยิ่งตอนนี้ลิเวอร์พูลโอกาสเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายค่อนข้างจะสดใสเพราะบุกไปเอาชนะไลป์ซิกมาก่อน 2-0 ในนัดแรกดังนั้นนะครับการได้เข้ารอบลึกๆมันน่าจะเป็นการเติมเต็มความเชื่อมั่นของทีมกลับมาอีกครั้งยิ่งชนะยิ่งมั่นใจซึ่งหากชนะรายการนี้นะครับผมจะได้ตัวอัตโนมัติเข้าไป UCL ซีซั่นหน้าและมันอาจจะเป็นแรงจูงใจหงแดงกลับมาฟอร์มดียอดอีกครั้งหนึ่งส่วนใครที่คิดว่าการลาออกของเจอร์เกนคล็อปนะครับจะทำให้ลิเวอร์พูลดีขึ้นผมเชื่อว่ามันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นเพราะเราต้องไม่ลืมนะครับว่าซีซั่นนี้นักเตะลิเวอร์พูลวนเวียนกันบาดเจ็บอยู่ตลอดต่อให้ปลดจริงๆคนที่เข้ามาแทนก็คงปวดหัวไม่แพ้กับสถานการณ์แบบนี้และไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาได้จริงหรือเปล่าหากไล่คล็อปออกดังนั้นนะครับ4ประเด็นที่ได้ร่ายมาหากมีสักข้อที่เกิดขึ้นก็หวังว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาคืนฟอร์มเก่งและอยู่ในเส้นทางที่จะ comeback ติดอันดับ top four อีกครั้งได้ในอนาคตอันใกล้นี้และแฟนบอลลิเวอร์พูลล่ะครับคิดว่าเราจะกลับมาดีขึ้นได้อย่างไรและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะจ๊ะ